สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ บ่าวหน่องมีความฝันของพี่แดงมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พี่แดงก็เป็นคนหนึ่งที่เคยให้เลขบ่าวหน่องมา ได้หลายงวดครับก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ จังไดก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันกับพี่เพิ่นบ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟังช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเลยนะครับเด้อ บ่าวหน่องก็ คือสิเป็นหวัดนี่แต่ก็ กินยาซุมื้อ กินยาเพราะว่าหยังยานเจ้าของบ่สบายนะก็ต้องกินยาไว้ อ่ะบ่าวหน่องก็เป็นห่วงสุผู้สุคนแล้วครับช่วงนี้อากาศหนาว ทางใดหนาวแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์บอกกันแน่เด้อครับเด้อ มามื้อนี้ครับ พี่แดงเพิ่นให้เลขมา เพิ่นให้บ่าวหน่องว่า สามหาง แล้วก็ทะเบียนรถเพิ่น บ่าวหน่องก็เลยว่าฝันดีบ่แม่นเพิ่นว่า เพิ่นว่า อันเหมือนกับ ไปงาน บ่แม่นงานดอก เหมือนกับมีมีพระ มีพระมีโยม ไปขุดของโบราณเพิ่นว่าซี่นะ ไปขุดของโบราณ พี่ก็ไปเบิ่งนำเพิ่น ในฝันน่ะนะ เพราะบัดนี้ รถรถจอดอยู่แถวนั้นก็หลายเด้ บัดนี้เจอขุดขุดของโบราณขึ้นมา บัดนี้มีคนหนึ่งไปเห็น ไอ้ อิหยังศิลา ศิลาจารึกนั่น แผ่นบักใหญ่ได้ได้บ่าวเนาะเพิ่นว่า บัดนี้ เพิ่นจะเอาขึ้นมา พระก็เลย ทำพิธี บัดนี้ พอเอาขึ้นมาแล้วปึ๊บ เพิ่นบอกว่าหารถขนไปไว้วัดแหน่เพิ่นว่าซี้นะ รถบักหลายนึงเด้ จอดเฮียงกันเป็นสิบยี่สิบคันเพิ่นบ่เอา พระเพิ่นก็เลยซี้ใส่รถพี่ นี่ เอารถคันนี้ขนไปว่าซั่น เราก็เลยได้เอา ถอยรถคันรถถอยรถเจ้าของอะ เอามาขนอันศิลาแลง ศิลาจารึกนั่นล่ะหินก้อนบักใหญ่เลย ขนใส่รถ พอบัดนี้ขนใส่แล้วปึ๊บก็เอาไปไว้วัด เพิ่นก็ว่าโอ้ รถคันนี้ อันอิหยังล่ะพระเพิ่นเว้านะรถคันนี้คือสิดีเว้ยเพิ่นว่า พอเว้าแล้วปึ๊บเพิ่นก็เพิ่นก็ตื่นขึ้น เพิ่นก็มานั่งคิดพิจารณาในความฝันเพิ่น เพิ่นว่าฝันแนวนี้มันดีบ่เบาเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่งในตำราฝัน เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้นั่นล่ะสามหางตอนแรกเพิ่นสิเอาให้แต่ทะเบียนรถเด้ เพิ่นบอกว่าเอ้าจังได๋มันก็ได้เบิ่งในตำราฝันแล้วก็เลยได้เอามาเปิดเบิ่งในตำราฝัน เลขในตำราฝันเด้อ เพิ่นให้มาแค่สามหาง เจ็ดเก้าเจ็ด สี่เก้าสี่แล้วก็ สี่เก้าเจ็ด นี่คือเลขในตำราฝันที่เพิ่นให้บ่าวหนองมา เลขทะเบียนรถเพิ่นหกแปดเก้าเจ็ด หกแปดเก้าเจ็ดนี่คือ ทะเบียนรถพี่แดงครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่สองมกราคมหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางบ่าวหนองกะ หา ตัวเลขหาฝันมาให้ทุกคนได้พิจารณาเบิ่งคันมักก็ซื้อไว้คันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันขอแต่ว่าเอาไว้เบิ่งเอาไว้พิจารณา เพื่อเฮามีโชคไปนำกัน นะครับเนาะอ่ะจังใดก็ลองเบิ่งนะครับเลขพี่แดงครับ ทะเบียนรถหกแปดเก้าเจ็ด เลขเพิ่นเขียนให้สามหางก็คือ เจ็ดเก้าเจ็ด สี่เก้าสี่แล้วก็สี่เก้าเจ็ด เพิ่นว่าฝันว่าได้เอารถคันนี้ ขนศิลาแลง ขนศิลาจารึกศิลาแลงหยังของเพิ่นนี่ล่ะเป็นหินเพิ่นว่าจังซี่นะ อยู่ในหันก็มี ตัวอักษร ในฝันเพิ่นก็ ว่าเอาลองเบิ่งเพื่อเฮามีโชคเพิ่นว่า ไผอยากสิซื้ออิหยังก็ซื้อได้เด้อ บ่ว่าจะเป็นเลขใหญ่บ่ว่าจะเป็นเลขรายวัน ก็ซื้อเอาถ้ามักเพิ่นว่าจังซี่นะ อ่ะก็บ่แน่ครับ เฮาอาจสิมีโชคเพิ่นว่าอย่าลืมธกสกับออมสินไว้นำให้ซื้อติดไว้เพิ่นว่าเลขบ่าวหนองน่ะเข้าธกสกับออมสินน่ะค่อนข้างจะตรง ซื้อติดไว้ มันบ่เสียหายดอกซื้อติดไว้ เพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหนองก็ว่าก็แม่นงวดว่าหันก็ สาม สี่เก้าเข้าตรงๆเลขที่ว่าบ่าวหนองให้ต่องวดแล้วมันไปเข้าธกสล่ะ เพิ่นก็บอกว่า ให้ซื้อติดติดไว้นำแน่ธกสออมสินจังซี่ซื้อไว้โลดเพิ่นว่า บ่าวหนองก็เลยว่า บ่าวหนองก็ซื้อไว้ตลอดแหละว่าซั่น นะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับมีโชคไปกับพี่เพิ่นนะครับเด้อ บ่าวหนองได้เลขมาบ่าวหนองก็เอามาบอกสู่ฟัง หกแปดเก้าเจ็ดนี่คือ ทะเบียนรถของพี่แดงครับ ที่ว่าขนศิลาแลงนะครับเนาะแล้วก็ เจ็ดเก้าเจ็ด สี่เก้าสี่ สี่เก้าเจ็ด นี่คือเลขในตำราฝันที่พี่แดงเพิ่นเอามาให้ ตอนแรกเพิ่นให้แต่ทะเบียนรถ เพิ่นว่าเอาไปเบิดนั่นล่ะเพื่อมันมาตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่ บ่มาสองตัวอาจสิมาสามตัวก็ได้ บ่มาสองตัวบนหรือสองตัวล่างมันก็เป็นไปได้เบิด ตอนแรกเพิ่นว่า สิให้บ่าวหนองอัน จับลูกปิงปองให้นำ จับลูกปิงปองหลวงปู่นะ เพิ่นว่ามัน มันหลายหางแล้ว เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาจังซี่ ใกล้มือ บ่าวหนองจังไปจับให้พี่ก็ได้เพิ่นว่าจังซี่ แต่ว่าบ่าวหนองสิเอาลงคลิปหรือบ่ลงคลิปก็แล้วแต่บ่าวหนองสิพิจารณาเพิ่นว่าจังซี่นะ จังใดก็ลอง ซื้อไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อเลขของพี่แดงครับ หกแปดเก้าเจ็ด นี่คือ ทะเบียนรถครับ เลขที่เพิ่นพี่เลขที่พี่เพิ่นเขียนให้ก็คือเจ็ดเก้าเจ็ด สี่เก้าสี่แล้วก็สี่เก้าเจ็ด มักบ่มักอะ พิจารณาเอา หลายคนก็ให้ฝันมาบางคนก็ให้ตัวเลขมา บ่าวหน่องก็ กำลังสิเอามาเว้าสู่ฟังแล้วก็เรียบเรียง ว่าผู้ใดฝันเป็นจังไดจังซี่นะก็เดี๋ยวมีของไอ้เคน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้า สู่ฟัง ไอ้เคนเพิ่นว่าเพิ่นได้ อัน เอารถไปขนศพเน่า ก็เดี๋ยวเลขทะเบียนตัวใด ถ้าผู้ใดจำได้ เดี๋ยวจำไปเบิ่งกัน อย่างใดก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีงวดวันที่สองมกราคมหกแปดครับผม ต้อนรับปีใหม่เนาะ ได้มีเงินใส่เงิน อัน ใส่ใจ ไอ้ผู้ใดก็ ที่มีตะกรุดหนุนดวงตะกรุดเสริมดวง ก็ให้ได้มีโชคไปนำกัน ค้าขายหลายคนก็บอกว่า ช่วงนี้ขายของดีขึ้นบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น บ่บ่ฝันเห็นหลวงปู่จักเทื่อเด้ บางคนน่ะบ่ฝันเห็นหลวงปู่เทื่อแต่ว่า ขายของดีขึ้นเพิ่นว่าสิ ขายของดีขึ้นแฮง จากเมื่อก่อนที่เคย อันขายฮอดเดึกบางคนขายตลาดนัดเนาะเริ่มขายก็ประมาณ บ่ายบ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามเลิกก็ประมาณ สองสามทุ่ม ของก็เบิด แต่เพิ่นว่า ตอนนี้หกโมงแลง ของก็เบิดแล้วบ่าวเนาะ จักคนซื้อมาแต่ไสเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็เชื่อแล้วก็ศรัทธาใน องค์หลวงปู่แล้วก็ตะกรุดหนุนดวงตะกรุดเสริมดวง อ่ะจังได๋ก็ ผู้ใดอยากได้ก็ แอดไลน์ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องนะครับเด้อบ่าวหน่องลง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีไปกับพี่แดงเพิ่นนะครับหกแปดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้า เก้าสี่ สี่เก้าสี่อ่าขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ